สวัสดีจ้า มาเก็บอันใบบักกูดซอยแหน่ บ่ทันแก่ดีแต่ว่าต้องใช้เนาะจ้า เดี๋ยว หอมหอม ใบทันแก่ปานใด โอ้ย เลือกยากแท้ ตอนนี้อยู่ชั้นบนของบ้านนะจ้ะ ของบ้านชั้นบน มาเก็บใบบักกูด พอได้เก็บอยู่จ้ะ บ่ มันใบ หมู่ใบใหญ่ๆ เนี่ย เพิ่นบ่ทันแก่ มันมีสองต้นนะจ้ะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งนะจ๊ะ ดอกอิหยัง ดอกคือดอกหอมเดิกบ้านเฮานี่ กำลังบาน ทันบานดอกแบบเต็มที่แล้ว แก่เต็มที่ พร้อมที่จะบานแล้วจ้ะ พร้อมแล้ว เออ น้ำ พูดไม่เพราะเลย เออ ว่าซั่น <laughs> ตัดเอาใบต่ำๆ ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ สิเอาไปใส่อันน้ำยาขนมจีน น้ำยาข้าวปุ้น ตัดไปตัดมา เบิ่งกันนะต้นนี้ ต้นใบใหญ่ๆนี่ พอดีพ่อใหญ่ลาวมีหมู่มาเล่นนำ บัดนี้ ต้นทางใต้มันจั่งใบใหญ่ ต้นอยู่ข้างล่าง แต่ว่าบ่เป็นหยัง เอาทางเทิงก็ได้ ได้คือกัน มันออกพร้อมกันล่ะจ้ะ แต่ว่ามันก็ทันแก่คือกันนั่นล่ะ มื้อวานก็มาเก็บไปใส่นึ่งปลา นึ่งปลา พ่อใหญ่กินนึ่งปลามื้อวาน หนามมันหลายเนาะจ้ะ นี่ขนาดหนีบถิ่มไปแน่เลยเด้ หนามใบบักกูดนี่ ใบลาวอยากอ่อนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ หอมคือกัน มื้อนั้นได้มาตอกไข่ใส่แล้วเด้ ตอกไข่ใส่อันโคนต้นเพิ่น พอไป พอแล้วเนาะ นี่ ใส่หลายแล้ว เดี๋ยวไอ้พาไปเบิ่งต้นไม้ เนี่ยจ้ะ ดอกหอมเดิก เพิ่นเอามาฝากไว้เด้นี่ ที่เพิ่นเอามาฝากไว้ นี่ พุ้นน่ะ แตกยอดขึ้นไปอีก ยอดกำลังงาม ต้นบักพริกบ่รอดจ้า คิดว่าบ่รอดดอกนี่ เอามาทดลองเบิ่งบ่รอดดอก หอมเดิกมีสองต้น อันนี้ต้นกระชายนะจ๊ะ กระชาย ตะไคร้จ้า ตะไคร้ ตะไคร้ อันนี้บักกูดน้อย บักกูดน้อย อันนี้อันใบบัวบกนะจ้า ผักหนอก อันนั้นก็อันใบเตยนะจ้า ใบเตย อันนี้อันผักชีใบเลื่อยเนาะจ้า หรือว่าอันต้นอันนั้น ต้นอันผักหอมเปรย์บ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็กุหลาบจ้า เอ้ย บ่แม่นกุหลาบ โอ้ย กล้วยไม้ จั่งใดสิเอิ้นกุหลาบ กล้วยไม้นะจ้า พุ้นน่ะ แหนงเล็กแหนงน้อยออก ต้นเดียว แต่ไอ้จับใส่กันหลายกอ เพีย อันบักใหญ่ นะจ้ะ อันนี้ พุ้นมียอดอยู่ทาง ดอกอยู่ทางนั้นเด้นี่ ต้นลอยๆ อยู่นี่ก็มีดอก นี่จ้ะ ต้นนี้ก็งาม อันนี้ได้มาจากน้องติ๋วเนาะจ้ะ น้องติ๋วเพิ่นให้มาเนาะ ใบเตยเนาะ ใบเตยมีสองต้น พุ้น พุ้นต้นหนึ่งจ้ะ นี่ต้นหนึ่ง อยู่นี่ห่อไว้นี่แม่นอันนั่นเด้อ ห่อไว้นี่แม่นอันชะพลูจ้ะ ใบอันผักอีเลิศนะจ้ะ ผักอีเลิศบ้านเฮา ห่อไว้เพราะว่าลาวรอดบ่น้อ รอดอยู่ดอก เดี๋ยวสิมาแกะออกอยู่ มื้อแลงก่อนนะจ๊ะ นี่ละผัก อันนี้อยู่ชั้นบนนะจ๊ะ ส่วนบักพริกตายจ้ะ บักพริกบ่รอด อันนี้ก็ยืนต้นตาย คือทันตาย บ่รอดดอก แต่ว่าเดี๋ยวสิต้องมาหนีบหน่วยมันออกนะจ๊ะเนาะ หน่วยบักพริก ตะลิโตนสาดให้ สงสัยบ่ถืกแดด ต้องยกไปพุ้นบ่ ลาวบ่ถืกแดดอีหลีจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า